Lifestyle by Tatikul สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ขึ้นสัปดาห์ที่สามของเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ แต่ละคนมีเป้าหมายค่ะ ว่าในปีนี้เราจะทำอะไรบ้าง และดิฉันเองก็มีเป้าหมายเช่นกัน หนึ่งในนั้นก็คือเป้าหมายในเรื่องของสร้างความรู้ในเรื่องของต้นไม้เพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่เป็น Simple Life นะคะ แบบง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักต้นไม้ชื่อหนึ่งนะคะ ชื่อว่าธรณีสารค่ะ สวัสดีค่ะ Lifestyle by Tatikul ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่มีคนให้ความสนใจกับต้นไม้เป็นจำนวนมาก และหนึ่งในต้นไม้ที่คนนิยมให้ความสนใจนั้นคือต้นไม้มงคลค่ะ มีคนเคยถามดิฉันว่า รู้จักต้นธรณีสารไหม สำหรับดิฉันนั้นไม่เคยรู้จักต้นธรณีสารเลยค่ะ แต่เคยได้ยินคำว่าธรณีสาร แต่ไม่ทราบว่าต้นธรณีสารนั้นคืออะไร ต้นธรณีสารนะคะ ดิฉันก็ไปค้นคว้ามานะคะ เพื่อจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าต้นธรณีสารนั้น หรือบางครั้งเราก็เรียกว่าว่านธรณีสารนะคะ และต้นธรณีสารที่เราเราเห็นเห็นกันนั้น เดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจุบัน ต้นธรณีสารค่อนข้างที่จะหายากนะคะ อย่างดิฉันอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะมีตลาดต้นไม้ขาย ชื่อตลาดว่าตลาดคำเที่ยงนะคะ ดิฉันเดินแทบทุกร้านนะคะ พบอยู่ร้านเดียวที่มีต้นธรณีสาร ดิฉันก็เลยซื้อกลับมาราคาต้นหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทีนี้เรามาดูนิดนึงนะคะว่าต้นภาพที่ท่านเห็นคือต้นธรณีสารหรือว่านธรณีสารค่ะ ธรณีสารว่านธรณีสารเป็นความหมายเดียวกันนะคะ ในแต่ละภูมิภาคแต่ละจังหวัดนั้นจะมีชื่อเรียกต้นธรณีสารที่แตกต่างกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ในจังหวัดนะคะจะเรียกต้นธรณีสารว่ามะขามป้อมดิน และกรุงเทพนะคะ คนกรุงเทพจะเรียกว่าต้นเสนียด คนชุมพรจะเรียกว่าต้นกระทืบยอดนะคะ คนนครศรีธรรมราชจะเรียกว่าดอกก้างปลาดินนะคะ แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์จะเรียกว่าตรึงบาดาล จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะจะเรียกว่าก้างปลาแดงหรือครีบยอด เป็นต้นนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะของการเรียกชื่อสมุนไพร ว่านธรณีสารที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับภูมิภาคแล้วก็จังหวัดด้วยนะคะ ธรณีสารถือว่าเป็นว่านสมุนไพรนะคะที่เป็นไม้พุ่ม กึ่งไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่มีความสูงเพียง หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ลำต้นแผ่กิ่งก้านนะคะบริเวณใกล้กับปลายยอด ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับรูปไข่แกมรูปกลมรีนะคะสีเขียวสดเวลาดกจะน่าชื่นชมแล้วก็ค่อนข้างสวยงามมากนะคะ ดอกของต้นธรณีสารนั้นจะออกตามซอกใบและปลายกิ่งนะคะเป็นชนิดของดอกที่แยกระหว่างเพศผู้กับเพศเมียนะคะแต่อยู่ในต้นเดียวกัน ดอกตัวผู้จะออกเป็นกระจุกใกล้กับโคนกิ่งส่วนดอกตัวเมียนั้นมักออกมา บริเวณปลายกิ่งนะคะ กลีบดอกเป็นสีเขียวอ่อนโคนกลีบเป็นสีเขียวเข้ม ก้านดอกยาวดอกห้อย ลงบริเวณใต้ใบเรียงเป็นแถวนะคะจึงทำให้ดูคล้ายกับผลของต้นลูกใต้ใบนะคะ ถ้าเห็นแล้วนะคะจะรู้สึกว่าต้นธรณีสารเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่ดูแปลกนะคะ อีกทั้งต้นธรณีสารนั้นยังมีผลนะคะเป็นผลแห้ง แตกได้รูปค่อนข้างกลมนะคะภายในมีเมล็ด ดอกออกตลอดปีขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเช่นกันนะคะ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากระทืบยอดอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังนะคะว่า ต้นธรณีสารนั้นนิยมปลูกกันตามวัดนะคะแล้วก็ตามบ้าน โดยเฉพาะตรงทางขึ้นบ้านนะคะ เพราะเป็นไม้มงคลที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะใช้ในการประพรมน้ำพระพุทธมนต์กลับมานะคะในเรื่องของประโยชน์ในด้านต่างๆของต้นธรณีสารนะคะต้นธรณีสารนั้นอย่างที่บอกเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์คือรากใบแล้วก็ต้นคือลำต้นนะคะส่วนรากนะคะจะใช้ประโยชน์ในการแก้ไข้ตัวร้อนขับลมในลำไส้แก้ท้องอืดและท้องเฟ้อนะคะ ในส่วนของใบ ดับพิษร้อนถอนพิษนะคะแก้อาการปวดฟันแก้โรคโรคเหงือกนะคะ แก้ปวดกระเพาะอาหารแก้นิ่วในไตแก้ปวดแผลจากการไหม้นะคะแก้บวมคันนะคะดูดหนองรักษาแผลและอันนี้คือ สรรพคุณในด้านใบนะคะทีนี้สรรพคุณสุดท้ายในเรื่องของต้นนะคะเขาจะใช้ต้นนั้นเป็นใช้ทาผิวหนังแก้ไขในเรื่องของผิวหนังอักเสบนะคะ แก้ฝีและแก้อาการคันด้วยนะคะ อันนี้คือ สรรพคุณหรือประโยชน์นะคะของต้น ธรณีสาร ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเชื่อ คนในสมัยโบราณนะคะ เวลาจะปลูกต้นธรณีสารเนี่ยเขาก็จะมีนะคะว่าวันไหนเป็นวันที่ปลูกดีนะคะ จริงๆแล้วต้นธรณีสารนั้นเป็นต้นสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าเวลาจะปลูกต้นธรณีสารนั้นก็ให้ปลูกวันพฤหัสจะดีมากนะคะ ก็จะทำให้ต้นนั้นเติบโตได้อย่างสวยงามนะคะ โดยเฉพาะปลูกในวันพระ ที่ขึ้น สามค่ำถึงสิบห้าค่ำนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ ความเชื่อในเรื่องความเป็นมงคลนะคะ ของต้นธรณีสารนะคะว่า ถ้าปลูกไว้กับบ้านจะเป็นสิริมงคลมากทำให้มีความสุขร่มเย็น หากว่านธรณีสารเจริญงอกงามดีนะคะ จะเป็นสัญญาณที่แสดงว่าเจ้าของบ้านนั้นจะได้รับเกียรติยศ ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือมีโชคลาภและยังเชื่อด้วยว่าว่านธรณีสารนั้นสามารถแผ่อิทธิคุณนะคะ ช่วยคุ้มครองอาณาบริเวณให้รอดปลอดภัยจากมนต์ดำต่างๆ ช่วยปัดเสนียดจันไรไม่ให้เข้ามาทำอันตรายได้ อย่างที่บอกข้างต้นนะคะว่าในอดีตนั้นเราใช้ ใบและก้านนะคะของต้นธรณีสารในการทำพิธีประพรม น้ำพระพุทธมนต์ต่างๆนะคะ แต่โดยตอนหลังแล้วต้นธรณีสารค่อนข้างหายากมากขึ้นนะคะ ก็เปลี่ยนจากต้นธรณีสารมาเป็นใบมะยมแทนนะคะ กับใบหญ้าคา คนโบราณนะคะมีความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์นะคะของต้นธรณีสารว่าปลูกไว้หน้าบ้านจะเป็นสิริมงคลนะคะ และทำให้เก็บมาทำยาได้สะดวกนะคะ ถึงปลูกไว้ตรงบันไดหน้าบ้าน ได้ดูรายการรายการหนึ่งนะคะ เขาพูดถึงเรื่องการปลูกต้นธรณีสารไว้ในบ้านนะคะ เขาบอกว่าถ้ามีการ นำต้น ธรณีสารเข้ามาปลูกในบ้านนั้น คดีความต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการชนะคดีความด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้นะคะ จากการค้นคว้าเกี่ยวกับว่านธรณีสารนะคะ ซึ่งในแต่ละจังหวัดนั้นก็มีชื่อต่างกันนะคะ ถ้าถามคนเชียงใหม่รู้จักต้นธรณีสารไหม ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะรู้จักต้นธรณีสารในนามของต้นมะขามป้อมดินนะคะ ทีนี้กลับมานิดนึงนะคะว่าในส่วนของต้นธรณีสารนั้นมีความเชื่อนะคะว่าคาถาที่ใช้ ในการปลูกต้นธรณีสารในวันพฤหัสนั้นให้พูดคำว่านะโมพุทธายะสามจบนะคะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะในระหว่างปลูกก่อนรดน้ำลงดินนะคะจะทำให้ต้นมีความขลังศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น นี่เป็นความเชื่อนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะคะคือเรื่องการปลูกต้นธรณีสารหรือว่านธรณีสารนะคะว่าเวลาปลูกนั้นนอกจากจะมีพระคาถาแล้วนะคะ พื้นที่ที่จะปลูกนั้นว่านชนิดนี้มักขึ้นในที่ร่มนะคะให้ใช้กระถางใหญ่หน่อยทำการเตรียมดินสำหรับปลูกดินคือเอาดินร่วนเนี่ยนะคะไปผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ ผสมเส้นใยมะพร้าวก็จะช่วยทำให้ต้นธรณีสารนั้นเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นและงามนะคะ เราจะปลูกต้นธรณีสารนะคะจากเมล็ดเนี่ยนะคะอย่ากดดินให้แน่นนะคะแล้วก็ ทำการรดน้ำพอชุ่มพอนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการปลูกต้นธรณีสารค่ะหวังว่าเพื่อนๆนะคะคงจะได้รับความรู้จากคลิปนี้นะคะและถ้ามีโอกาสนะคะได้ไป ตลาดนัด ต้นไม้นะคะลองถามถึงต้นธรณีสารนะคะว่ามีขายไหมนะคะถ้ามีขายก็ซื้อกลับมาบ้านนะคะเพราะว่าค่อนข้างหายาก แต่เขาบอกว่าก็จะมีแหล่งขายในจตุจักรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ฝากเพื่อนๆ ที่สนใจนะคะก็สามารถติดตามหาซื้อได้นะคะ Lifestyle by Tatikul ค่ะฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ และติดตามช่อง Tatikul Chaiwun Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ